สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะได้รู้จักกันจริงๆสักทีนะฮะ เพราะว่าผมมักจะเปิดดนตรีแล้วก็ให้ตัวหนังสือเลื่อนมาแล้วก็อธิบายอะไร ซึ่งทำให้คนขี้เกียจอ่าน ผมก็เลยทำสั้นๆเหมือนกับเป็นไตเติ้ล ตอนนี้รู้จักผมในส่วนที่ผมจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก่อนนะครับ เรามาดูกันว่าประสบการณ์ของผมเนี่ยจะมาสร้างผลงานสร้างประโยชน์ให้เพื่อนๆได้แค่ไหน แล้วประสบการณ์ของผมเนี่ยจะมาสร้างความเชื่อถือให้เพื่อนๆได้มากแค่ไหน ในส่วนนี้นะฮะผมจะเทียบเคียงงานในระหว่างที่ผมทำ Learn Free School ซึ่งเป็นการแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องมือภาคออนไลน์นะครับ กับประสบการณ์ของผม ดูซิว่าสองอย่างนี้เวลาเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นภาพชัดออกมาเป็นอะไรบ้าง หลังจากนั้นนะฮะเราถึงค่อยๆขยับเข้าไป เข้าไปสู่สุดยอดวิชา วิชาที่เราเรียกกันว่าการสร้างผลลัพธ์ ไม่ใช่วิชาการตลาดนะ การตลาดเป็นแค่พื้นๆของวิชาการสร้างผลลัพธ์ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเก่งการตลาด แต่ไม่สามารถจะกำหนดผลลัพธ์ออกมาแล้วทำได้ตามนั้น เราจะเสียเวลามากๆ ผมแนะนำตัวอย่างเป็นกันเองอีกทีหนึ่งนะฮะ ผมสุทธิพงศ์สุวรรณภาสี ซึ่งถ้าจะเห็นว่าในเว็บหรือในที่ต่างๆเนี่ยผมมักจะไม่ได้แนะนำนามสกุล เพราะนั่นมันไม่มีความเป็นส่วนตัว ตอนนี้เรารู้จักกันเป็นส่วนตัวนะฮะ แล้วเพื่อนๆก็จะไม่มีใครรู้เลยว่า ผมเองเนี่ยจบนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มา ซึ่งเพื่อนผมตอนนี้ก็เป็นอธิการบดีอยู่ เริ่มมองภาพออกแล้วนะว่า ผมได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทั้งชีวิตมา แล้วมามอบให้เพื่อนๆตรงนี้เนี่ย แล้วมันจะเกิดผลดีอะไร ถ้าคนในรุ่นนี้เก็บประสบการณ์ทั้งหมดของชีวิตแล้วมาแบ่งปัน สุดยอดวิชาที่ผมจะแบ่งปันนั่นก็คือ เราเรียกว่าเป็นหลักสูตรพิเศษในการสร้างผลลัพธ์สุดท้าย ในการทำงานแต่ละขั้นตอนนะฮะ ให้กำหนดผลลัพธ์สุดท้ายออกมา แล้วทำตามวิธีที่ผมจะเสนอนะฮะ วิธีต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การทำงาน การเรียนนะครับ ทุกอย่างถ้าเรากำหนด เรารู้วิธีการในการกำหนดผลลัพธ์สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะประสบความสำเร็จในทุกครั้ง เรื่องผลลัพธ์สุดท้ายนี้อยู่ในหลักสูตรมหัศจรรย์นะครับ แล้วเพื่อนๆจะเรียนหลักสูตรมหัศจรรย์ได้จากที่ไหนล่ะ หลักสูตรมหัศจรรย์อยู่ใน The Best Course for คนไทย ทำไมเรียกว่า The Best Course for คนไทย เพราะมันเป็นหลักสูตรที่ดีที่สุดสำหรับคนไทย ทำไมเหรอครับ เพราะคนไทยไม่ค่อยขยันในการเรียนเท่าไหร่ แล้วคนไทยไม่ได้ถูกบ่มเพาะให้เป็นนักการค้ามาตั้งแต่เด็ก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตัวช่วยใน The Best Course for คนไทย คนไทยจะประสบความสำเร็จได้ยาก เมื่อประสบความสำเร็จได้ยาก ความรู้ไม่มาก จะตกเป็นเหยื่อนะครับ ของกลยุทธ์ต่างๆ ที่เขานำมาขายเรา นำมาชักจูงให้เราเสียตังค์ ให้เราร่วมลงทุน ให้เราเข้าไปร่วมธุรกิจ เพราะนั้น The Best Course for คนไทย จะเป็นเข็มทิศให้กับชีวิตและธุรกิจ นี่แหละครับ ประสบการณ์ทั้งชีวิตที่ผมจะมอบให้เพื่อนๆ เรามาดูนะครับ ผมจะแบ่งปันให้ทีละส่วน เอาเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับการทำงานแล้วนำไปสู่ The Best Course ก่อนนะครับ ประสบการณ์อื่นๆที่ลึกหรือว่าห่างจากที่เราจะต้องใช้ตอนนี้เนี่ย ผมจะทยอยแบ่งปันแล้วกันนะครับ เรามาพูดกันในส่วนแรกๆเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นผลงานผมใน Learn Free School แล้วจะเห็นว่างานส่วนใหญ่เนี่ยจะมีการออกแบบมีภาพหรือว่ามีวิดีโอเข้ามาเยอะมาก ถามว่าทำอย่างนั้นเพราะอะไร หนึ่งก็คือว่าในช็อตต่อไปของการนำเสนอนะครับ จะเป็นเรื่องของวิดีโอ ไม่ใช่สำหรับผมนะ video marketing จะเข้ามาเยอะมากในชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆต้องรีบเตรียมตัวนะฮะทำความเข้าใจกับจุดนี้ก่อน ส่วนการที่ผมสามารถจะสร้างสรรค์งานทั้งเป็นสไลด์เป็นภาพนิ่งนะครับ หรือว่าเป็นวิดีโอได้ง่าย เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยผมทำงานออกแบบมาตั้งแต่เด็กนะครับ เสร็จแล้วก็มาเว้นวรรคตอนที่ไปเป็นนักกฎหมาย พอเป็นนักกฎหมายแล้วก็มาเชื่อมต่อกับการที่เป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็ทำ trading ตรงนี้เนี่ยเรื่องการออกแบบกลับเข้ามาอีกแล้ว เพราะในเรื่องของการออกแบบ packaging หรือว่า Product Design เนี่ยผมต้องกลับเข้ามาใช้อีก ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย ผมมีการเชื่อมต่อไปอีกหนึ่งธุรกิจ ก็คือธุรกิจสิ่งพิมพ์ ซึ่งลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการใช้เครื่อง Macintosh และของ Apple ทำให้เราเริ่มที่จะเข้าไปสู่กระบวนการในการกราฟิก ตอนนั้นงานกราฟิกเนี่ยจะแยกเป็นสองอย่าง คือเป็นเรื่องของ Printing นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ Web Application ผมค่อยๆเรียน Web Application มากขึ้นเรื่อยๆ ผมก็เริ่มเรียนในส่วนของการเขียนเว็บ เริ่มมีคนที่จะขอให้ผมไปช่วยดูแลกิจการแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกิจการในเรื่องของการติดตั้งระบบการเรียนการสอนนะครับ ในห้องเรียนให้กับนักเรียนนะครับ หรือในการที่เดินระบบแลนระบบ network ต่างๆ ให้กับห้องเรียนต่างๆ ตอนนั้นความรู้ผมเริ่มมา field นี้เยอะ จนผมมาจับอีกหนึ่งธุรกิจนะครับ เป็นเรื่องของการโทรศัพท์ระหว่างประเทศ ซึ่งเราเรียกว่า voice over ไอ พี นะครับ ตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่ได้รับความนิยมนะฮะ แล้วก็ทั้งหลายทั้งสิ้นจะอยู่ในที่เรื่องของ product life cycle คือทุกอย่างมีขึ้นแล้วก็มีลง เพราะฉะนั้นในงานแนวศิลป์ผมเนี่ยก็เลยจะเป็นคุณลักษณะติดตัวมาประจำ คราวนี้สิ่งหนึ่งที่ผมค้นพบก็คือว่าผมสามารถที่จะถ่ายทอดสิ่งที่ผมเข้าใจ ให้กับคนเข้าใจได้โดยง่าย โดยใช้สื่อนะครับ นอกจากการที่เราพูดเป็นสื่อแล้วนะฮะ เราสามารถจะใช้สื่อที่เป็นภาพได้อย่างดี ตรงนี้ทำให้เกิดประโยชน์กับคนจำนวนมาก ผมก็เลยมองจุดนี้ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราเอาวิธีการที่เรามีคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยมาสร้างผลงานให้เกิดภาพชัดแล้วคนเข้าใจ เพราะนี่สิ่งที่คนเข้าใจเนี่ยแล้วเกิดประโยชน์กับชีวิตประจำวันเขา เกิดประโยชน์กับตัวเขา ครอบครัวเขาและคนที่เขารัก งานตรงนั้นมันมีอย่างเดียวคือเรื่องของการทำรายได้เข้าบ้าน ผมก็เลยมาจับในเรื่องของการตลาด ซึ่งเป็นเรื่องประจำชีวิตของผมอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆมองว่าผมเป็นนักกฎหมายเนี่ย ผมอยากจะเรียนว่าผมเรียนได้ทุกวิชาครับ ทุกสาขาอาชีพ แต่ไม่ใช่จิตวิญญาณของเรา ผมไม่ชอบเข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนะครับ ผมไม่ชอบไปชี้ว่าใครผิดใครถูก ผมไม่ชอบเห็นเรื่องของคนทะเลาะกัน ผมเรียนกฎหมาย ผมก็จะไปเน้นแต่กฎหมายแพ่งพาณิชย์ แล้วก็ไปเป็น consult นะครับ เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทต่างประเทศ งานผมจึงเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจดทะเบียนการขออนุญาต หรือว่าการดำเนินการธุรกิจทางด้านภาษีอากร ตรงนั้นนะครับเป็นสิ่งที่เราถนัด แล้วประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยครับมาใช้กับการเป็นเจ้าของกิจการ เพราะฉะนั้นเวลาผมมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ของจริงทั้งนั้นเลย ผมมาเริ่มกิจการนะหลังจากที่ผมเป็น consult ให้กับบริษัทญี่ปุ่นเนี่ย ผมก็ได้เข้าไปเป็น consult ในด้านโรงงานการผลิต ทำให้เรามีความรู้สึกอยากเป็นเจ้าของโรงงานอะเราเห็นวิธีการทำงานของเขา เราเห็นวินัยในการบริหารงานเขา เรารู้สึกว่าเราทำได้ ผมมาทำสองปีแรกนะครับ ผมประสบความสำเร็จเร็วมากนะครับ ได้มีรายได้เป็นสิบล้านเลยนะครับ แม้แต่บริษัทเซ็นทรัลเองเนี่ยก็สั่งของผมเป็นสิบล้านเหมือนกันนะครับ นั่นเป็นเพียงแค่ คนหนุ่มที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ หลังจากนั้นเองเนี่ยเราเริ่มมีความคิดทางด้านนวัตกรรมนะฮะขึ้นออกมาออกมาอีกเยอะเลยนะครับ ตอนนั้นผมคิดนวัตกรรมทางด้านการผลิตออกมาเยอะ จนเราติดอันดับหนึ่งนะครับในภาคพื้นเอเชียอาคเนย์ไม่ว่าจะเรื่องของนวัตกรรม กระบวนการทางความคิด กระบวนการในการออกแบบ กระบวนการในการ finishing สินค้า เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถจะ create ออกมาเป็นระบบได้ ในที่สุดเราไปบุกตลาดต่างประเทศ การจะบุกตลาดต่างประเทศเนี่ย นอกจากเราจะได้รับอบรมนะฮะจากกรมส่งเสริมการส่งออกแล้วเนี่ย ตัวเราเองยังต้องศึกษาค้นคว้ามาก ๆเลย เพราะว่าเทรนด์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟชั่น การหีบห่อนะครับ การอนุรักษ์ธรรมชาติ หรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆนะฮะในแต่ละประเทศเนี่ย จะมีให้เราได้ศึกษา ถ้าเราดีไซน์งานผิด เราไปออกบูธซึ่งลงทุนครั้งละเป็นแสน เราจบเลยครับ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราผ่านมาได้ตลอด หลังจากนั้นเองผมเองก็มีเรื่องของการค้าในประเทศค่อนข้างเยอะ จริงๆ ผมถนัดในประเทศมากกว่าต่างประเทศนะฮะเรียนตามตรง เพราะว่าผมสามารถจะเข้าใจจิตใจถึงคนไทยเนี่ยชอบอะไร สีอะไรนะฮะความรู้สึกในการตัดสินใจก่อนจะซื้อเนี่ยควรจะทำยังไง ผมจะถนัดเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการผลิตของผมเนี่ยเนื่องจากมี technical know how สูงกว่าเพื่อนๆ ที่ผลิตด้วยกันแล้วเนี่ยผมยังสามารถจะดีไซน์ได้ล้ำกว่าเขา เพราะฉะนั้นการวางสินค้าของผมเนี่ยมีมากกว่า ห้าสิบ outlet ห้าสิบ ร้านค้า ไม่ว่าจะเป็น consignment หรือว่าเป็นการเช่าพื้นที่ก็ตามเนี่ยนะฮะผมบุกตลาดค่อนข้างเยอะ ความเปลี่ยนแปลงทางด้านการตลาดค่อนข้างเยอะฮะวิกฤตต่างๆ เกิดขึ้นกับเมืองไทยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตการเมืองนะครับ วิกฤตเศรษฐกิจ อย่างเช่นฟองสบู่แตก วิกฤตการเมืองอย่างเช่นเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่า เราย่ำอยู่กับที่มานานจนณวันนี้นะครับ นอกจากนั้นเรายังเจอวิกฤตธรรมชาติ ซึ่งค่อนข้างจะรุนแรง เราอาจจะไม่ได้เห็นเครื่องจักรที่จมอยู่ใต้น้ำเราไม่รู้ว่าเขาเจ็บเจ็บปวดขนาดไหนนะครับ หลังจากที่น้ำลดแล้ว เขาสูญเสียความเป็นซัพพลายเออร์มือหนึ่งไป เพราะเขาไม่สามารถจะผลิตได้ในช่วงที่น้ำท่วม เขาโดนเสียบ แล้วหลังจากนั้นเขาเสียบกลับไม่ได้ ความเสียหายพวกนี้เกิดกับนักธุรกิจในเมืองไทยเยอะมากนะครับ หลังจากที่ผมได้ดำเนินธุรกิจมาในประเทศเนี่ย ผมได้ action อะไรในประเทศบ้าง หนึ่งคือผมได้เป็นนักเจรจาต่อรอง เพราะอะไรฮะ เพราะจัดซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตทุกคนเก่งเคี่ยวเคี่ยวเลยนะครับ หรือว่าจัดซื้อใน department store อื่นๆเนี่ยนะครับเขาก็จะมีตัวเปรียบเทียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง pricing ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโมเดลต่างๆเนี่ย ตรงนี้ผมสามารถจะสอบผ่านได้นะครับ เทคนิคการเจรจาต่อรองเนี่ย เดี๋ยวเรามีประสบการณ์มาแบ่งปันกันนะ ผมได้ดูแลคนเกือบร้อยคนนะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขาย พนักงานแจกชิม เซลล์หน่วยรถ เซลล์เงินสด เซลล์ค้าส่ง ตัวผมเองก็ต้องทำหน้าที่เป็นเซลล์ แล้วสอนเซลล์ เป็น sup นะฮะ แล้วเสร็จแล้วก็เป็นผู้จัดการฝ่ายขายให้กับบริษัทตัวเองด้วย ในสุดก็คือต้องคุม marketing ให้กับบริษัทตัวเอง แต่ตรงนั้นยังไม่เท่าไหร่ ผมก็มีพี่เลี้ยง เพราะผมได้รับแต่งตั้งเป็น distributor คือผู้กระจายสินค้าให้กับบริษัทใหญ่ ตรงนี้ผมสอบผ่านนะหนึ่งก็คือเราต้องมีทุน สองก็คือเราจะต้องมีความตั้งใจจริง เพราะฉะนั้นเขาจะส่งเราอบรม ในบริษัทใหญ่ๆพวกนี้เขามีมืออาชีพมาสอนให้เราในเรื่องการตลาดในเรื่องกลยุทธ์ ซึ่งสนุกแต่งานหนักมากๆนะฮะ ก็ถือว่าเรากำไรประสบการณ์มาเยอะพอสมควรแล้วกับชีวิต ในเรื่องต่างประเทศผมเองขอเว้นวรรคไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมบุกต่างประเทศมา สี่ห้า ปีในภาคพื้นยุโรปเนี่ยได้เจออะไรมาเยอะ แต่ค่อนข้างจะเป็นการปรับกลยุทธ์มากกว่านะฮะ แล้วประเทศไทยเองเนี่ยจุดตัวของเราเองนะครับทำให้เราขาดช่วงในการแข่งขันไป เพราะฉะนั้นในเรื่องการผลิตเราต้องโยกย้ายไปผลิตในประเทศจีน ในเรื่องตลาดในเมืองไทยเราต้อง drop เราจับแต่ตลาดต่างประเทศ ซึ่ง save ตัวเองนะไม่ต้องแบกภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องคนงานเยอะเกินไปนะครับ คราวนี้ผมมาขยายธุรกิจต่ออีกนะฮะ ตรงที่เข้ามาสู่วงการไอทีเนี่ย เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยมีธุรกิจในเรื่องของ Pre-press หรือว่ากระบวนการก่อนพิมพ์นะฮะ ก่อนจะเข้าโรงพิมพ์เนี่ย กระบวนการพวกนั้นเนี่ยผมลงทุนไปค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงนั้นเป็นรอยต่อระหว่างอนาล็อกกับดิจิตอล เห็นไหมกลยุทธ์ต้องปรับให้ทัน เพราะว่าเครื่องเนี่ยซึ่งเคยผลิตได้ในระดับนี้อย่างเช่นร้อยชิ้นต่อวัน พอเป็นเครื่องดิจิตอลมาจะเป็นห้าร้อยชิ้นต่อวัน จะเป็นห้าเท่า แล้วเพิ่มเป็นสิบเท่า เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายในการผลิตของของเครื่องจักรที่เป็นอนาล็อกเสียหายมากครับ เราต้องพลิกตัวรีบขายโละทิ้งออกให้ทัน แล้วกลับจับธุรกิจใหม่ ผมเริ่มได้เข้าไปดูแลในธุรกิจ การติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์ในโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์นะเป็นระบบแลนหรือเป็นระบบระบบ network ตรงนี้ผมได้เข้าไปทำเรากำไรอะไรครับกำไรความรู้อีกแล้ว ต่อจากนั้นเราได้เริ่มเป็น consult ให้กับบริษัทรุ่นพี่ๆ ที่ไม่มีความชำนาญในเรื่องของ ไอ ที เสร็จแล้วเราได้รับธุรกิจหนึ่งเข้ามาอีก เป็น วี โอ ไอ พี Voice over ไอ พี คือการโทรศัพท์ระหว่างประเทศ เราได้เจาะลึกเข้าไปในเรื่องเซิร์ฟเวอร์ เราได้เจาะลึกเข้าไปในเรื่องของซอฟต์แวร์มากขึ้น ตรงนั้นน่ะเป็นการตลาดธรรมดาธรรมดา ซึ่งเกิดการแข่งขัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คงเหลือไว้กับเรา คืออะไรครับ ประสบการณ์